สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้นะคะ JK มานำเสนอให้ชมเป็นรถ TOYOTA VIOS ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ ท่านสามารถตัดสดได้หรือท่านใดต้องการผ่อนนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะทุกท่าน ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ติดแบ็คลิสต์ก็จะวางเงินดาวน์สูงหน่อยค่ะ เป็น 12,000 บาทนะคะ และส่งค่างวดเดือนละ 2,200 บาทโดยประมาณ หรือสำหรับท่านใดที่เครดิตดีนะคะ วางเงินดาวน์ 5,000 บาทค่ะ และผ่อนชำระเดือนละประมาณ 2,600 บาทค่ะ ราคาตัดสดอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ คันนี้รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เอกสารพร้อมโอน ภาษีพรบปี 68 ค่ะ TOYOTA VIOS นะคะ รถปี 05 ค่ะ ตัว S เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี น้ำมันล้วนไม่แก๊สค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เข้านิ่มเปลี่ยนครบค่ะ มีดิสเบรก 4 ล้อนะคะ พร้อมล้อแม็กขอบ 15 ดอกยางหนาๆ ใช้งานได้ยาวๆ ภายในกว้างสวยสะอาด ใช้งานได้ปกตินะคะ เบาะผ้าสภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นฉ่ำ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ด้านเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ จะสดหรือผ่อนก็ตามนะคะ ท่านสามารถเข้าไปดูรถกันก่อนได้ค่ะ รถอยู่ในอำเภอท่าวุ้งนะคะ ติดต่อผู้ขายเพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ โทรไปได้ก็นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ทุกท่านโทรไปคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อย ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ